สองนาทีรู้ค่าพัฒนาที่ดิน ภายหลังจากฤดูทำนา เกษตรกรบ้านหนองแต้ ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ได้รวมกลุ่มกันปลูกพืชผักเพื่อสร้างรายได้เสริม จากการช่วยเหลือและสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดิน ผ่านโครงการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณะ เพื่อประโยชน์ทางการเกษตร รวมถึงการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การพัฒนาที่ดิน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีเครือข่ายหมอดินอาสา สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดขอนแก่น และองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดง ร่วมกันสนับสนุนและถ่ายทอดองค์ความรู้ การทำเกษตรระบบอินทรีย์ ช่วยให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนจากปุ๋ยและสารเคมี ผลิตพืชผักอินทรีย์ออกสู่ตลาด และสร้างรายได้เสริมให้กับชุมชน
เนื่องจากว่าเรามี โครงการหนึ่งที่เข้ามาขุดลอกหนองนะฮะโดย ขุดลอกแหล่งน้ำขนาดเล็กให้เขาแล้วก็มีระบบสูบน้ำนะฮะแบบท่อเราเลือกชุมชนตรงนี้ก็เพราะว่าเพื่อจะให้เป็นแบบอย่าง ของระดับอำเภอระดับจังหวัดที่จะให้มาดูว่า ให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยผลิตผักนะฮะอันดับแรกเราเน้นก็คือเอาไว้ใช้ไว้อยู่กินเองก่อนนะฮะทางอบต.เองก็ให้ความสำคัญโดยตอนนี้ก็คือจะพยายามนะฮะให้เกษตรกรเนี่ยสามารถมีตลาดผักอินทรีย์จริงๆที่จะไปวางขายในในในระดับอำเภอ
การใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมว่าในนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับที่ที่ชาวบ้านเขาสนใจนะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ที่ที่สนใจทำแล้วทำก็ได้ผลนะครับได้ผลดีคือต้นทุนเราก็น้อยแล้วก็ผลประโยชน์ เราได้มาก แล้วสุขภาพนะครับคนเราเนี่ยกิน ของปลอดสารนี่ครับก็สุขภาพที่ดีนะครับ
สร้างสังคมเกษตรปลอดภัย ร่วมแก้ไขวิกฤตโลกร้อน โดยกรมพัฒนาที่ดิน